THE PAYAKORN สวัสดีค่ะ เคยสงสัยไหมคะว่าเทพประจำตัวเทวดาที่คุ้มครองเราเป็นใคร แล้วถ้าเราอยากจะขอแล้วได้ไหว้แล้วปัง เราควรไหว้องค์ไหนดี เราไปฟังกันค่ะ การที่เราอยากจะขอพรจากเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วทำให้คำอธิษฐานคำขอของเราสำเร็จผลได้นั้น มีปัจจัยสำคัญอยู่ค่ะ ไม่ใช่เห็นเขาฮิตไหว้องค์ไหนแล้วปัง เราก็ไปไหว้ตามเขา เพราะคิดว่าจะได้เหมือนกันดีเหมือนกัน อันนี้ไม่ใช่ค่ะ วันนี้เรามาฟังกันค่ะ ว่าเราจะรู้ได้อย่างไรว่า องค์ไหนที่เราควรบูชา องค์ไหนที่เราควรขอเพื่อให้สำเร็จผล การที่เราจะขอพรจากเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วคำอธิษฐานคำขอของเราสำเร็จผลได้นั้น จำเป็นอย่างยิ่งที่เรากับเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านนั้นๆ จะต้องมีบุญกรรมสัมพันธ์กันมา จากที่เราเคยเกิดมาหลายภพหลายชาติ เราอาจจะเคยมีบุญสัมพันธ์กับท่านมา เช่นเคยเป็นบุตรบริวารเพื่อนญาติเครือญาติ หรือเคยทำบุญร่วมกันมา เหตุปัจจัยต่างๆ เหล่านี้เป็นปัจจัยที่เทวดาจะช่วยเราได้ค่ะ วันนี้เรามาดูกันว่า เรานั้นน่าจะมีบุญสัมพันธ์กับเทวดาท่านไหนเป็นพิเศษ เทวดาองค์ไหนคอยคุ้มครองเราอยู่ เวลาเราขอบูชาก็จะได้ขอได้ถูกองค์ สิ่งที่เราขอก็จะสำเร็จผลได้ง่าย โดยดูได้จากวันเดือนปีเกิดและราศีของเรา แต่ขอบเขตการขอก็อย่าเกินเหตุไปนัก ก็ควรจะเป็นสิ่งที่เป็นไปได้ เช่นการขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งก็จะยากสักนิด เพราะเป็นสิ่งที่ต้องอาศัยปัจจัยอื่นด้วยไม่ใช่แค่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างเดียว แต่ก็พอมีค่ะที่เทวดาท่านช่วยให้ถูกรางวัลที่หนึ่ง ก็จะเป็นกรณีที่เทวดาท่านนั้นๆ ท่านอาจจะเคยติดหนี้เราไว้ในอดีต หรือเคยมีกรรมสัมพันธ์กันเท่ากับมูลค่ารางวัลที่หนึ่งในปัจจุบัน เหตุมันก็เลยจะยากไปสักนิดค่ะ แล้วเราควรบูชาหรือขอพรจากเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ใดล่ะ จะขออธิบายง่ายๆ โดยแบ่งการดูเทวดาที่เหมาะกับเรา โดยแบ่งแต่ละราศีตามธาตุค่ะ โดยแบ่งเป็นธาตุดิน น้ำ ลม ไฟ เพราะธาตุเหล่านี้เป็นธาตุจากพื้นดวงชะตา เกิดจากกรรมและบุญที่เราสะสมมาค่ะ สำหรับราศีตุลจะเป็นผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม จนถึง สิบห้า พฤศจิกายน จัดเป็นราศีธาตุลมค่ะ ก่อนอื่นเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทีมงาน THE PAYAKORN ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดเนื้อหาดีๆในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ เทวดาที่ถูกโฉลกด้วยก็จะมาจากธาตุกำเนิดเดียวกันก็คือเทวดาประจำธาตุลม อาทิเช่น ท้าววิรุฬหก ซึ่งเป็นหนึ่งในท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ อากาศเทวดา พญาครุฑ เทพในศาสนาพราหมณ์ฮินดู จะเป็นเทพที่บินได้ เทพที่เน้นการเหาะเหินเดินอากาศ เทพกลุ่มนี้จะจัดเป็นเทพธาตุลมเช่นกันค่ะ การขอพรอธิษฐานกับเทวดาที่มีความเกี่ยวเนื่องกันตามพื้นดวงกำเนิด ก็จะมีเปอร์เซ็นต์สำเร็จมากกว่า ท่านก็สามารถช่วยเราได้มากกว่า ถ้าเทียบกับการขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่เกี่ยวข้องกับพื้นดวงชะตาของเราเลย แถมให้อีกสักนิดนะคะสำหรับชาวราศีตุลว่าควรขอพรวันไหนจะดีที่สุด จะบอกเลยว่าราศีตุลขอพรวันศุกร์จะดีที่สุดค่ะ เนื่องจากดาวพระศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนของชาวราศีตุล วันศุกร์จึงเหมาะแก่การไปไหว้ขอพร เป็นวันที่เทวดาท่านทำงาน หรือวันที่ท่านรับฟังคำขอได้ดีที่สุด ด้วยอำนาจโลกธาตุรังสีเอื้อให้คุยกับท่านได้มีเปอร์เซ็นต์สำเร็จมากยิ่งขึ้นค่ะ จะแอบบอกเคล็ดลับตามครูบาอาจารย์สอนกันมานิดนึง นอกจากการไปไหว้ด้วยความตั้งใจแล้วก็อย่าลืมดูสักนิดว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราไปไหว้ท่านนั้นท่านชอบอะไร เขานิยมเอาอะไรไปไหว้กัน ก็ให้เอาไปถวายท่านด้วย เพื่อให้การขอของเราครบถ้วน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ อย่างไรก็ดีไม่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ใดหากเราไหว้ท่านด้วยใจจริงแล้ว แล้วเรามีบุญเพียงพอ ท่านก็สามารถช่วยเราได้ขึ้นอยู่กับว่าช่วยได้มากได้น้อยเท่านั้นเอง ไม่ใช่วันนี้บอกให้ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ถูกโฉลกก็จะไม่ไหว้ท่านอื่นนะคะ อันนี้ขอฝากไว้สักนิดค่ะ ขอได้มากได้น้อยแล้วแต่วาสนาของคุณด้วย และมีวาระบุญกับเทวดาองค์ท่านนั้นๆมากแค่ไหน ทีมงาน The PAYAKORN ก็ขอให้ทุกท่านเมื่อรู้ว่าเรามีกรรมสัมพันธ์กับเทวดาองค์ไหนแล้ว ขอให้ทุกท่านสมหวังดังขอทั่วหน้าค่ะ เมื่อขอแล้วสมหวังแล้วอย่าลืมมาแชร์ประสบการณ์ใต้คอมเมนต์กันด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทีมงาน The PAYAKORN ฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดเนื้อหาดีๆแบบนี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ